หลังจากสัปดาห์ที่แล้วเจมีภาพมากมายก่ายกองของน้องๆ เอ เอฟ สี่ มาให้เพื่อนๆ Exscene Special ได้ดูกันไปแล้ว มาคราวนี้เจก็นำเรื่องราวของ True เอ เอฟ สี่ Extreme Army in Concert มาชี้แจงให้ฟังกันด้วย ซึ่งคอนเสิร์ตที่ว่านี้ก็เป็นคอนเสิร์ตของน้องๆ เอ เอฟ สี่ กับอัลบั้ม Extreme Army ผลงานชิ้นล่าสุดของพวกเขา ซึ่งงานนี้น้องๆเขาฝากเจมาบอกแฟนคลับของพวกเขาด้วยว่า พวกเรา เอ เอฟ สี่ เต็มที่กับคอนเสิร์ตนี้กันทุกคน ยังไงก็อย่าลืมไปเชียร์กันด้วยนะจ๊ะ ซึ่ง True เอ เอฟ สี่ Extreme Army in Concert จะจัดกันที่ Impact Arena เมืองทองธานี ในวันเสาร์ที่ สิบสาม ตุลาคมนี้แล้ว นับนับดูก็เหลือเวลาอีกแค่ไม่ถึงอาทิตย์ที่จะได้ไปมันกันนะคะ ส่วนบัตรก็หาซื้อกันได้ที่ True Shop ทุกสาขาเลยจ้า ยังไงซะใครที่ยังไม่มีบัตรทราบแล้วเปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยนโทรไปบอกเพื่อนบอกฝูงให้รีบๆจับจองที่นั่งกันได้แล้ว คืนไปช้าหมดอดสนุกกันเจไม่รู้ด้วยนะ แต่ตอนนี้เจขอไปจองบัตรเผื่อเพื่อนๆเจแป๊บนึงนะจ้า เดี๋ยวเจกลับมาอีกรอบพร้อมข่าวของ Nine of เอ เอฟ สอง เดี๋ยวเจอกันจ้า ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลจองบัตรค่ะขอแถวหน้าสุดทั้งแถวเลยนะคะ
นอกจากคอนเสิร์ตของ เอ เอฟ ซี แล้วนะครับ ผมยังมีคอนเสิร์ตอีกคอนเสิร์ตหนึ่งนะครับดีๆ
อืม
แน่นอน น่าดูมากต้น กับคอนเสิร์ตรักทนรักนานทั่วไทยกับ
อืม
นายออฟสุพนัทนะครับ กับพี่ๆนักร้องดังๆอีกมากมายใครบ้างต้น
อ๋อที่มีพี่ฮายอาภพรใช่ไหมพี่
ถูก
พี่ลูกน้ำพาเมล่า
ถูกต้อง
พี่ลูกนกสุภาพรและพี่เบนซ์พรชิตาอีกโอ้โหเยอะมาก
ถูกต้อง โอ้โหมากันเยอะเลยนะนอกจากนั้นยังไม่พอครับ คุณได้รับสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้กับเจ็ดสาวสะบัดโชว์ครับ
โอ้โหรุ่นพี่เอเอฟนั่นเอง
ไปกันแบบว่า กระหน่ำกันเลย ลูกทุ่งนี่เต็มเอียด อยากทราบรายละเอียดใช่ไหมเจ๊รออยู่ เดี๋ยวไปดูนะครับ
เจ๊คนไหนกันปะคนเดิม
ยังยังอยู่กลับมาแล้ว เมื่อกี้กลับมาแล้วไป
โอเค
เดี๋ยวเราไปดูกัน
เจ๊กลับมาแล้วแหมแฟนคลับหนุ่มออฟทำไมถึงได้นั่งซัดติดจอทีวีอย่างนั้นล่ะคะก็เถิบออกไปนิดนึงก็ได้ค่ะเจ๊รู้แล้วว่ารักแหมก็ข่าวที่เจ๊จะมาเล่าให้ฟังก็คือทัวร์คอนเสิร์ตรัก